นวัตกรรมใหม่ล่าสุดใน Ferrari ที่เป็นหนึ่งเดียวของโลกคันนี้ครับ หน้าจอ Ferrari ครับ Sub Box DSP ครับ สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เราจะมาชมรถที่เป็นหนึ่งเดียวของโลกครับ กับ Ferrari 412 ครับ คันนี้มีชื่อว่าเจ้า Maxima ครับ เป็นรถในปี 1984 ครับ คันนี้ได้ทำการ overhaul ใหม่ทั้งคันครับ ตั้งแต่หน้าห้องเครื่องยันภายในเลยครับ และ modify ใหม่ช่วงล่างทั้งหมดครับ แต่ที่อยากให้ไปชมครับ คือระบบเครื่องเสียงที่เป็นเทคโนโลยีสุดล้ำตอนนี้เลยครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดครับ กับ Sub Box DSP ครับ มาพร้อมกับหน้าจอระบบ Android ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับมาชมกันครับกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดใน Ferrari ที่เป็นหนึ่งเดียวของโลกคันนี้ครับ กับนี่เลยครับ หน้าจอ 10.2 นิ้วระบบ Android ครับ พร้อมงาน custom build สุดหรูครับ Octa Core RAM 4 ครับ หน้าจอแบบ IPS Screen ครับ โอ้โห สวยงามครับ มาพร้อมกับไอได้ตรงกลางครับ เป็นงาน custom built-in ครับ และไฮไลท์ของเราครับ Sub Box DSP ครับ sub ที่มี power amp ในตัวครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ ติดตั้งได้อย่างลงตัวครับ มาพร้อมหน้าจอ DRC ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ สวยงามครับคันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับแผ่นรถ Ferrari Maxima คันงามคันนี้แล้วครับ รถที่เป็นหนึ่งเดียวของโลกเลยครับ พร้อมงาน restore ใหม่ทั้งคันครับ นี่ครับ คอนโซลหน้านะครับ เป็นงาน custom build ขึ้นรูปใหม่ครับ สั่งหนังตรงจากอิตาลีเลยครับ โอ้โห สวยงามครับ และไฮไลท์ของเราครับ หน้าจอ 10.2 นิ้วระบบ Android ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa Core RAM 4 ROM 64 ครับ ติดตั้งได้อย่างลงตัวเลยครับ หน้าจอเป็น IPS Screen ครับ เดี๋ยวไปชมการใช้งานกันครับ YouTube ครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่ชมมากมายครับ นี่ครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ
Share my
โอ้โห
love, take me for what I am, 'cause I'll
สวยงามจริงๆครับคันนี้ครับ หน้าจอใน Ferrari ครับ
never change all my colors for you. I don't wanna have to know very much further. I don't wanna have to go
มาพร้อมกับชุดลำโพงของ Focal ครับ
where you don't follow. I don't hold it back again.
นี่ครับ
This passion inside
ตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
can't run from myself. There's nowhere to hide.
มิติเสียงสุดยอดครับ
Love I remember forever.
โอ้โห
Don't make me close one more door.
สุดๆเลยครับ
I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare.
นอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ
Imagine you there. Don't walk.
เราเป็นแผนที่นำทางครับท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ และยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับท่านสามารถโหลด USB หรือ Hard Disk นะครับมาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ MKV ไฟล์ Hi ต่างครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอ้โห กระหึ่มเรื่องหนังครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันอื่นบ้างครับสักครู่เดียว ครับมาฟังระบบเสียงกันบ้างครับ เล่นผ่าน Bluetooth Streaming Mode ครับ
I don't know about that.
แอป Tidal Master ครับ
Many times as we've loved and
ส่งสัญญาณเสียงแบบ High Res Audio ครับ
we've shared love and made love,
ผ่าน Subbox DSP ของ Mercury ครับ
it doesn't seem to me like it's enough.
นี่ครับ
It's just not enough, baby.
ตัวปรับแต่งเสียงครับ
It's just not enough. Oh, baby.
โอ้ มิติเสียงสุดยอดครับ
Can't get enough of your love, babe.
Sub Box DSP ของ Mercury ครับ
Some I can't get used to,
sub ที่ มี Power Amp ในตัว
no matter how I try.
4 Channel เลยครับ
It's like the more you give, the more I want. And baby, that's no lie.
ใช้ระบบคอมจู นครับ
Oh no, babe. Tell me, what can I say? What am I gonna do? How should I feel when everything is you?
โอ้ สุดๆไปเลยครับ
What kind of love is this that you're giving me? Is it in your kiss or just because you're sweet? Girl, all I know is every time you're here,
มา พร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Focal ครับ
feel a change.
PS 130 V1 ครับ
I scream your name.
ตั้งได้อย่างลงตัวครับ
Darling, I can't get enough of your love, baby.
ช้าจริงๆครับ
Girl, I don't know, I don't know, I don't know why. I can't get enough of your love, baby. Oh, no, baby. Girl, if I could only make you see and make you understand.
เพลิดเพลิน ทุกการเดินทางครับ
Girl, your love for me is all I need. And more than I can stand.
โอเคครับ
Oh, well, babe,
ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ
how can I explain
ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์ โทร
all the things I feel? You've given me so much, girl, you're so unreal still.
086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ
I keep loving you
สวัสดี ครับ
more and more each time.